มาถึงก็เปิดยังไม่ทันเปิดคลิปเลยมีคนโทรมาแล้วโอเคฮะใครโทรมากันเลย
Yeah.
เย่ นายเป็นใครเนี่ย
No, I don't.
นายมีเบอร์ฉันได้ยังไง
Ooh.
นายเป็นคนของไอ้ทูเพนนี้ใช่ไหม ตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถรู้ได้นะว่าไอ้คนที่โทรมาหาเราคือใครนะเป็นคนปริศนาแต่รู้อย่างเดียวว่ามันทำงานกับไอ้ทูเพนนีนะครับผม
Shoulda known. That asshole.
อะไรนะนายจะให้ฉันไปหาถึงที่เลยไง เรายังไม่รู้จักกันเลยนะ โอเคครับวันนี้ผมก็มาเล่นเกม gta san Andreas นะครับผมโอเคเราไปทำภารกิจอะไรก็รับชมกันได้เลยครับ ไปไหนต่อนี่ ไปจุดตัวไม่ใช่ตัวทีจะบอกว่าตัวทีก็ไม่ใช่โอ้ย อดเอารถเลยเอาคันนี้ไปก็คงช้าเกิน โอเคเดี๋ยวผมหารถก่อนแล้วกันนะครับหลังจากถึงสถานที่นี้เราก็มาโอเค กว่าจะมาถึงจุดมาร์กได้มันช่างยาวไกลเหลือเกิน โอเคที่นี่ที่ไหนยังเนี่ย ช่างมัน โอ้เจอไอ้ทูเบนี้ได้ไงวะขนาดออกมาชานเมืองแล้วเนี่ย
Hello, somebody in there?
มันเมาอยู่นะ <laughs> ตอนนี้ไอ้ทูเบนี้มันเมาอยู่นะ
Check this shit out. Man.
นายใช่ไหมที่ส่งคนมาเรียกฉันเนี่ย
Hey, what's happening? Is this undercover training? Oh, no, you must be off duty.
มันเมา อยู่ ของโคตรดีเลยว่ะซีเจมึงเป็นตำรวจแต่มึง <laughs> มาเสพเองอะนะ
Be supplying you with some of the finest.
ฉันมีคนจะให้แนะนำนายให้รู้จักซีเจ
You hallucinating shit.
What? Oh. Yo, Drew, come
มันเรียกมาแล้วฮะ สวัสดีครับ
What's up?
ใครเนี่ยลุงคนนี้เนี่ย
Your money.
แนะนำตัวเขาสิ
What you talking about?
Now, Carl, I got a real do-gooder fucking with me, and I want you to take this evil green poison and drop it on him.
เมา <laughs>
It's gonna ruin that asshole's career.
Ah, bullshit.
Dude's
How about some DMT?
No, not
ไอ้นี่คือคนของไอ้ทูเพนนีนะครับผม ตาลุงคนเนี้ย
Fucked up. Yo, Carl,
อ้าวมึง ไม่เอาไปด้วยเหรอ
pay the man.
Oh, man. I never thought I'd see that.
<laughs> ไงนายใช่ไหมที่ชื่อซีเจเนี่ย
What are you doing?
ฉันชื่อเดอะทู
Friend,
นายทำให้สังกัดหน่วยไหนล่ะ ฉันเป็นคนของไอ้ทูเบนีเนี่ย
Nah, I don't get down with that.
ฉันก็ทำแบบ
But how do I know I can
อย่างที่นายว่านั่นแหละ ประมาณว่าทูเพนีมันก็ไม่อยากจะพูดนะว่ามันไม่ใช่ตำรวจ FBI นะไม่ใช่นักสืบอะไรอย่างนี้นะแต่มันก็ตอบส่งๆไปนะครับผม
I mean, survivalist.
ตอนเนี้ยฉันอยากให้นายทำงานให้ฉันนิดนึงมึงนี่เจอหน้า CJ ทีไรหางานให้ CJ ทุกที อย่างว่ามันเป็นภารกิจอะเนาะ ฉันเรียนโยคะมา
That mean?
เกี่ยวอะไรกันเนี่ย <laughs> อันนี้ก็มันบอกไอ้ลุงเดอะทูนะมันก็จะบอกให้เราไปขโมยรถไถให้มันหน่อยนะครับผมจากคนสวนนะโอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนจุด mark แล้วกันโอเคฮะ โอเคฮะตอนนี้เราก็ถึงจุด mark เป็นที่เรียบร้อยแล้วน่าจะเป็นสวนของลุงละมั้ง นี่อ๋อมันจะให้มันเรามาขโมยรถเกี่ยวหรือรถไถกันแน่วะเนี่ย โอ้นี่มันฟาร์มเลยนี่หว่า อยู่กันเป็นฟาร์มเลย เฮ้ย เหมือนมันจะรู้ตัวว่ะ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า เหมือนถ้าเราจะขึ้นรถมาแบบเข้าสวนเขาแบบผิดกฎหมายมันน่าจะไล่ยิงเลยแหละเฮ้ยรถผีสิง อ๋อ <laughs> นึกว่าผีขับไม่มีคน โอเคนั่นก็จะเป็นรถที่เราต้องขโมยนะครับผม
Roll 'em in some big shit.
ลุงอย่ามานี่นะ ไปแล้วจ้าไม่สนแล้วไปแล้วเราต้องมาขโมยรถคันนี้ไง มันเป็นรถเกี่ยวหรือรถไถอะไรกันแน่วะเนี่ย ขึ้นแล้วจ้า โอเค และหลังจากนี้เราก็ต้องขับรถไปที่นู่นใช่ไหม ผมขอตัดไปนะครับผมไม่อยากจะเจอพวก โอเค ไม่อยากจะชนภารกิจนี้มันให้ชนให้เหยียบนะครับผมขอตัดไปแล้วกันโอเคครับมาผมก็ตัดมาช่วงนี้แล้วกันไม่อยากจะให้มันยืดเยื้อไปนิดนึง โอ้ลุงไอ้ลุงเดอะทูมาแล้วนี่ โอเคฉันขอใจนายมากไอ้ทูเอ้ยซีเจ โอเคมึงจะไปทูเพนนีทำไมวะเนี่ย โอเคฮะ ใครโทรมาอีกแล้วนี่ เฮ้ยซีซ่าว่าไงน้อง
What's wrong?
พี่ตอนนี้รู้ไหมว่าแก๊งของผมถูกยุบแล้วนะ อ้าวทำไมถึงได้ถูกยุบได้ล่ะนี่ ก็แก๊งตอนนี้ในถิ่นของเรานี่มันติดยากันงอมแงมเลยมันมีไอ้บิ๊กสโมกเนี่ยมาปล่อยยา ทำไมแก๊งผมต้องถูกยุบ ตัวผมก็ถูกตามล่า
Kendall a trailer and I'll meet you
งั้นนายมาพาน้องสาวเคดดี้ฉันมาด้วยนะ
Get my sister
แล้วไปเจอกันที่ที่หนึ่ง
Don't shit with me on this one. I can't lose her, man.
โอเค โอเคฮะ โอเคครับ ก็จบไปภารกิจอีกหนึ่งภารกิจนะครับผม ไหนดูรถเกี่ยวซิอ้าวหายไปไหนนะลุงเดอะทูคงเอาไปขับแล้วมั้ง โอเค มีรถคันนี้อยู่ โอเคครับ ก็เมื่อกี้นี้ผมก็อาจจะตัดไปเยอะหน่อยนะครับผมไม่ให้ดูช็อตเมื่อกี้นะ เพื่อไอ้นี่ผมไม่อยากโดนปัญหาจากอะไรนะความรุนแรงในกฎของ YouTube นะผมก็เลยตัดไป ไม่สามารถถ่ายออกมาให้ดูได้นะครับผม ก็ขออภัยนะที่นี้ด้วย โอเค ไปจุด mark กันต่อเคดดี้น้องสาวแล้วนะครับผม โอเคหุ้ยปืนลั่น โอเค นี่เป็นบ้านหลังกระต๊อบเล็กๆ อ้าว เฮ้ยพี่ซีเจ เป็นไงบ้างล่ะ
This ain't over, man. I did this to take care of my woman.
ผมต้องขอฝากน้องสาวไว้กับพี่ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะกลับไปจัดการไอ้แก๊งของผม ไม่ได้ที่นั่นมันอันตราย นายรู้ไหมซีซ่า
And I ain't losing you over no
นายไม่ต้องเป็นต้องควรทำอย่างนี้นะซีซ่า
Hey, relax, man. It's gonna get handled.
นี่นายเป็นบ้าอะไรเนี่ย พี่ไม่ต้องพูดเลย เพราะไอ้บิ๊กสโมกนี่ไงมันมาปล่อยยาในถิ่นผมเนี่ยทำให้แก๊งผมได้แตกลงเนี่ย
Pulaski! Smoke, he's a pusher, man.
ไม่ไม่ไม่ ไงไอ้สโมกเนี่ย มันเลวจริงๆ
Come on, CJ. How you think he got that new
ไม่นะพี่ซีเจ พี่ซีเจจะไม่ทำอย่างนั้นใช่ไหม
life bullshit? Go and take a look around you.
Word on the street is twice a week. Smoke sends a car to San Fierro, the truck comes back full of
ไม่ไม่
I gotta keep my eye on the highway.
โอเค โอเค เดี๋ยวฉันจะไปจัดการให้เองแล้วกัน มาอีกแล้ว ฮัลโหล
Well, I was just about to call you.
ใครโทรมาไว้เนี่ยผมก็ <laughs> สับสนแล้วเนี่ย ใครโทรมาไม่รู้
No, no. You just let me.
เสียงผู้หญิงน่าจะเป็นคาทาลิน่าปะวะ
In the middle of some shit right now.
โอเค ไปที่จุด mark ตัว C กันเลย เพิ่งมาหยกๆไปอีกแล้วเหรอ อีดโอเค ไปจุด mark ตัว C กันเลย อยู่ในป่าเลยแฮะ โอเค
Hey, Catalina, baby.
เฮ้ย คาทาลิน่า อยู่บ้านหรือเปล่า
Hey, baby, I'm sorry. We got off on
เฮ้ย เธออยู่บ้านไหมเนี่ย ไหนบอกว่าอยู่บ้านไงตอนโทรหาฉันเนี่ย
I had a rough time, baby. You know, Maybe I was a little harsh. Please forgive me.
ออกมาได้แล้วนะ
Open up the door. Shit.
บ้าเอ้ยหลอกฉันได้ไงเนี่ย
Come on, baby.
ใหญ่บ้า
Don't be mad.
นี่เธอหลอกฉันใช่ไหม อุตส่าห์ขับรถมาตั้งไกลไม่รู้ไงอันนี้ขับไกลจริง ดูอ่ะเฮ้ยไม่มีไว้นอกบ้านก็ไม่มี
Baby, without you, there is no
ใหญ่บ้าแกหลอกฉันให้แอบอยู่นี่ว่ะข้างรถเห็นแล้ว ใหญ่บ้านี่มันบังอาจมาหลอกฉันได้ยังไงนี่
Cabrón, who's the bitch now, eh?
แกว่าใครบ้านะซีเจ ฉันขอโทษ พูดอีกทีสิฉันขอโทษ
Baby,
ฉันขอโทษนะ
just don't fucking shoot me, please.
ฉันผิดไปแล้ว
You sorry?
บังอาจด่าฉันอีกเดี๋ยวลูกตะกั่วไปกินแน่ซีเจ ฉันเข้าใจแล้ว โอเคโอเคฉันผิดไปแล้วฉันผิดเอง
And I'll take you to rob banks and shit.
โอเค
And, you know, I let you kill anyone you want to
ฉันจะระวังคำพูดของฉัน
Right, baby. Shit. Just, come on, just
ฉันขอร้องล่ะ
Carl.
ว่าไงที่รัก ฉันชอบเธอซีเจ ฮะ
That's great.
ว่าไงนะเธอ
Cool.
เมื่อกี้เธอบอกรักฉันเหรอ
Fantastic. Shit, all that, you wanna go rob?
ฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย ไปปล้นกันเถอะที่รัก
Hey, what we got left?
<laughs> เมื่อกี้นี้มันจะยิงกูอยู่เลยไม่ใช่เหรอคราวนี้บอกรักซีเจซะงั้นโอเคฮะเอารถของคาทาลีน่าไปปล้นเลยแล้วกัน
Betting shop in Montgomery. Okay.
เปิดตำราคู่รักนักปล้นกันแล้วล่ะ
Chill. No crazy psycho shit, baby.
อย่าพุ่งไปอย่าพุ่งไปโอเค ผมขอไปตามจุดปล้นก่อนแล้วกันโอเคครับ
Oh, baby.
Don't worry, I make an exception for some of the men in my
ให้เขาคุยกันไป
Now drive faster!
ร้านค้าใช่ไหม
Will be a walk in the park.
นี่ซีเจเราจะมาปล้นร้านค้ากันใช่ไหมนายพามาเฮ้ยเดี๋ยว
Cowboy assholes.
Hang back a while.
เอ้า
What?
นี่คือไอ้พวกโจรกระจอกใช่ไหมเนี่ย มันมาชิงตัดหน้าปล้นเรา
Those maricon bastards have our money!
แล้วไงต่อ
That's my money!
ยิง โอ้โหโหดจัดเลยว่ะ <laughs> ยิงดีล่วงเลยหวังว่าจะแม่นนะตอนไม่ขับเล่นเนี่ย ไปไหนนี่ เอาแล้วล่ะ มันกันละงานนี้
Riding like an old lady!
ไปไหนกันแล้วโอ้มันแยกกัน
You want some too, huh?
ยิงมันเลยคนสวย ที่รักยิงมัน โอเคล่วงแล้วไงต่อ
You're losing them!
อยู่ไหนวะทางนี้ทางนี้ มันบังอาจมาชิงตัดหน้าเรา
They're getting away!
กูจะไปปล้นซะหน่อย เฮ้ยอย่าคว่ำนะอย่าคว่ำนะ <laughs> เอาละเข้าเมืองก็แจ๋วดิ โอ้มันแยกกันว่ะ
I'll kill your family too!
จะไปไหนพ่อหนุ่มเอาเฮ้ยมันหลุดไปทางนู้น นั่นไงอย่าคว่ำ เสียงก็รถไม่เหมาะกันเลยนะ จะไปไหนล่ะพ่อหนุ่ม
Don't you
มันแยกกัน
me! I adore that sound of flesh hitting metal.
โอเค เอาตัวนี้มาแล้วใช่ไหม อีตัวนี้มันวิ่งทางนี้
Pathetic riding is
โอ้ยไม่ได้ว่ะ
escape!
ติดรั้ว เหลืออีกตัวหนึ่ง
Faster, Carl, faster!
วู้ฮู้ หล่นน้ำปะเนี่ย โอ้โหจ้าบว่ะ ได้เงินอีก500มันยังไม่พอ เดี๋ยวมันไปทางนี้อีกตัวหนึ่ง อยู่นู่นอยู่นู่น
Faster, you fool!
ตามมันไปที่รัก อีกอย่าชนอย่าชน ไหนวะทางซอยหน้าซอยหน้าเฮ้ย มันฉี่ไปทางนู้นว่ะ
Riding like an old lady!
ซีเจตามมันไป ก็ตามอยู่นี่ไง โอ้ทางตรงก็แจ๋วดิ
Flourish, CJ, flourish!
เร็วๆเข้าซีเจ ยิงมัน ยิงมัน โอ้โทษทีโทษที คุมยากนิดนึงคุมยากนิดหน่อย มันจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย โอเค ยิงมันสิ เฮ้ย ไปยิงล่ะ โหดูเดือดมากตอนนี้ตามยังดูเดือดมาก เลี้ยวซ้ายใช่ไหมโหมึงขับชิวยังวะ อ๋อมันอยู่นี่ตายซะ ดีนะยังได้อยู่มันมาจอด ไปไหนต่อนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Okay, Carl, let's get
โอเคกลับบ้านกันเถอะซีเจ โอเคฮะ หลังจากที่เราไปปล้นมาอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาตัวคาทาลีน่ามาส่งบ้านนะครับผม โอเค ฉันเหนื่อยแล้ว ฉันขอเข้าไปนอนก่อนละกันซีเจ
Yeah, that's cool. We can also
ได้เลย เธอจะไม่ให้ฉันเข้าไปด้วยเหรอ
I got some money to... Well, it's a long story, but I need some serious
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
fast.
ซีเจมึงไม่ได้พูดแต่คาทาลีน่าขยับมือนี่คืออะไรวะเนี่ย โอเค งงงอยู่ ลงรถแป๊บ